รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขอโทษสังคมและขอโอกาสให้สสนครศรีธรรมราชที่ปราศัยพาดพิงในทำนองดูแคลนผู้สมัครจากพรรคการเมืองคู่แข่งจนถูกกระแสตีกลับ นายอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคและประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กล่าวปราศัยหาเสียงทางการเมืองในทำนองดูแคลนผู้สมัครจากพรรคการเมืองคู่แข่งว่าสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในประเทศจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมว่าเข้าใจดีถึงปฏิกิริยาไม่เห็นด้วยและการตำหนิติเตียนต่อคำปราศัยดังกล่าวซึ่งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็รู้สึกไม่แตกต่างกันซึ่งต้องขอโทษและขออภัยมาณโอกาสนี้พร้อมขอโอกาสให้นายชัยชนะและทางพรรคจะปรับปรุงการปราศัยทางการเมืองเน้นการชี้แจงแถลงวิสัยทัศน์นโยบายและผลงานเพื่อเป็นตัวอย่างของการเมืองแบบสร้างสรรค์ต่อไป ทางด้านของนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือว่ากรรมการบริหารพรรคไม่พอใจและจะมีการกดดันนายชัยชนะจะไม่ให้ลงสมัครสสในการเลือกตั้งนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ